สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะกำหนดการงานศพนุกซี่ ปู แบล็คเฮดแจ้งกำหนดการงานแฟนสาว ขอบคุณที่รักเอ็นดูนุกซี่ จากกรณีการจากไปของพริตตี้สาวคนดัง นุกซี่ แฟนสาวของร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ ปู แบล็คเฮดเมื่อค่ำคืนวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา ปู แบล็คเฮดแจ้งข่าวผ่านโซเชียล หนูเป็นห่วงพี่ที่สุด ห่วงยิ่งกว่าตัวเองซะอีก หนูจะกลับมาสู้กับมัน อยู่ดูแลพี่อีกนานๆ หลับให้สบายนะคะ สุดที่รักของพี่ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น พร้อมแคปชั่นว่า รักหนูที่สุด ท่ามกลางเพื่อนๆ คนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจ และอาลัยต่อการจากไปของนุกซี่ ล่าสุดปู แบล็คเฮดได้แจ้งกำหนดการพิธีสวดพระอภิธรรมของสาวนุกซี่ พร้อมข้อความว่า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รักและเอ็นดูนุกมาโดยตลอดนะครับ ผมขออนุญาตแจ้งกำหนดการทางนี้นะครับกำหนดการพิธีสวดพระอภิธรรม นางสาว อัญพัฒน์ วัฒนาตันติรัตน์ ณ ศาลา1 วัด บึงทองหลาง เขตบางกะปิ กรุงเทพ วันที่ 27 ถึง 31 มีนาคม 65 เวลา 18 นาฬิกา สวดพระอภิธรรม วันศุกร์ที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 6 นาฬิกา พิธีประชุมเพลิง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ